สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ในช่องเดอะขุนพล Studio นะครับผมวันนี้ก็จะมาเปลี่ยน กันโครงหน้านะครับ ชุดนี้ ก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตกอยู่ นี่ฮะเขาเขียนว่า ร้อยยี่สิบบาท นะครับ สองตัวก็ สองร้อยสี่สิบบาทนะครับ ส่งอีกสี่สิบห้าบาท เดี๋ยวจะเปลี่ยนคู่เลยนะครับเราสั่งมาสองตัวนะครับผม กันพลาดฮะคือว่า <coughs> เคสที่แล้วที่เราเปลี่ยนโครงหลังนะครับ แล้วน็อตมันไขไม่ออก เราต้องตัด ใช่ไหมครับตอนแรกว่าผมซื้อลูกยางมา แล้วกะใช้โครงเดิม แล้วกลัวว่ามันขันแล้วไม่ออกนะครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งมา คู่หนึ่งเลยสั่งใหม่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันดีกว่า ไปเลย ครับผมตอนนี้ก็เราสรุปเราไม่ได้ถอดล้อนะฮะ ก็คือ ล้อเราฝั่งหนึ่งมันถอดไม่ออกนะฮะมันแน่นจัด โอเคฮะเดี๋ยวยังไงผม มุดนะฮะสรุปผมใส่ไปเสร็จไปแล้วนะฮะข้างหนึ่ง นะฮะสรุปก็เลยจะได้ว่าจะไม่ทำคลิปนะครับแต่สรุปก็เดี๋ยว ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ผมก็มุดนะฮะใช้แม่แรงนะครับ ยกหน้าหน่อย นะครับ ยกด้านหน้าหน่อยนะฮะแล้วก็บิดพวงมาลัยนะฮะ ทำด้านขวาก็บิดไปซ้ายนะครับ ทำด้านซ้ายบิดมาขวานะครับเนี่ยผมก็นอนหาช่องเข้าไปในนี้ฮะ คือมันก็ไม่ได้แข็งมากนะครับเพราะว่า มันให้ตัวได้นะครับนี่นะฮะตัวนี้ นะครับผมก็เนี่ยจับบนแล้วก็ใช้ก็แก้กนะฮะขันด้านล่างนะครับ ครับ นี่ฮะคือว่ามันเราถ่าย <laughs> คือถ่ายไม่ถนัดนะฮะ เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไข สองตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับเนี่ยฮะมันเป็นแท่งนี้ เราก็จำภาพนี้ ไว้นะฮะแล้วก็ เราจะดึงสกรูออกนะครับตัวด้าน เนี่ย มุดด้ามเนี่ยนะฮะเราต้องดึงออก นะครับจำภาพตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ใส่ตามภาพ นี้ไว้นะครับเนี่ยข้างบนไม่มีฉิงนะฮะใช้เป็นยาง สองตัวประกบกันนะครับข้างบนนะครับ ตัวไหนนี่ฮะสองตัว ข้างล่างก็มีฉิ่งมันมีฉิ่งด้านล่างอยู่แล้วนะครับ ปกติ นะครับ ครับไม่ต้องส่งเวลาเวลาเราทำเองไม่ต้องตกใจนะฮะฉิ่งทำไมมัน เหลือสองอันนะครับ แล้วผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ไปไปมาก็โอเคนะฮะมันจะถอดออกอยู่สองตัว นะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะจำภาพนี้ไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะเพราะพอดีมันตั้งกล้องไม่ได้มันคับแคบมาก อันนี้พยายามแหย่เข้ามาให้ดูกันนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดนะฮะแล้วก็ให้ดูอีกที นะครับ ของใหม่นะฮะ ครับผมขออนุญาตนะครับโอเคที่เราถอดมานะอันนี้ผมประกอบละ ก็เนี่ยฮะลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ย บางที เราเห็นว่า ตัวฉิ่งตัวนี้นะฮะด้านบนเนี่ยนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ใส่นะครับ ก็คือว่าตัวนี้มันเป็นเหมือน อ่าก้านกันโคลงนะฮะที่ต้องสวมเข้าไป ตรงนี้นะฮะด้านล่างเนี่ยคือมันมีแป้นตัวนี้อยู่แล้วก็ถอดออกนะครับ ถอดออกเพราะแป้นที่โครงมันมีอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ถอดออกครับผม เพราะว่าตัวเนี้ย มันจะเหมือนเป็นตัวก้านกันโคลงมาวางอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ คือแป้นตรงนี้ก็มีอยู่แล้วเราก็ถอดออกนะครับ ถ้าจำภาพเนี้ยนะเราก็ ต้องดึงออกนะครับ ดึง ดึงออกแล้วก็ค่อยเป็นร้อยด้านในนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ฮะเราก็ต้องดึงออกอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหลือด้านล่างอันหนึ่งฮะ แล้วก็ร้อย ค่อยๆร้อยนะฮะ พอดีผมจะเข้าไปมุดไปถ่ายมันถ่ายลำบาก เดี๋ยวทำภาพไปดูนะฮะ ก็คือเนี่ยนะครับ พอเราเงี้ยเราก็ร้อยด้านล่างครับ พอมันขึ้นรูแล้วก็ เอาตัวเนี้ย สวม ด้านบนเข้ามาอย่างนี้นะครับ คือยังไม่ต้องสุดนะฮะ เราก็ค่อยๆสวมสมมติอันนี้อันนี้มาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็มาต่อเลย นะครับ แล้วก็แป้นเนี่ยฮะ เราก็พยายามถอดให้เป็นชุดๆเอาไว้นะครับ เนี่ยแล้วก็ไล่มาแป้นแล้วถอดตัวนี้ออก นะครับถอดตัวกลางที่ผมชี้เนี่ยนะฮะ ออก แล้วก็ตัวนี้จะอยู่ด้านบนสุดนะครับ ค่อยใส่ที่หลัง เนี่ยฮะสเต็ปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไม่เข้าใจไงเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วก็ไปดูกันอีกทีครับผม เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนนะฮะ นี่ฮะพื้นที่ มันเข้าไปลำบากครับผม นี่จะตั้งกล้องยังไงนะครับ โอเคครับลุยกันเลย เนี่ยนะครับก็เราค่อยๆร้อยนะฮะเนี่ยเราจำภาพนั้นนะฮะก็อันแรกที่เราเดี๋ยวผมพยายามจะถ่ายให้ดูนะฮะเนี่ย อันแรกนะฮะ พอร้อยเข้ามานี่เนี่ยตัวนี้มันมีฉิ่งอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ต้องใส่ถอดออก แล้วก็ร้อยตัวนี้ยางแล้วก็แป้น แล้วก็บูทเนี่ยแล้วก็ลูกยางอีกชุดหนึ่งเนี่ยแล้วก็ดันขึ้นนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเราก็จะเป็นลูกยางกระถิ่ง เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ขอใส่ก่อนนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะน็อตตัวบน อ่าลูกยางตัวบนนะนี่ก็ร้อยแบบนี้นะครับ ยางยางกิ่งเนี่ยฮะ ประมาณนี้ขันตึงตึงนิดๆนะฮะอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันขันตึงเท่าไหร่มันเป็นลูกยางนะฮะ ผมก็ขันจมเลย จมซักแล้วก็ผมใช้น็อตเบอร์เก่ามันเหมือนว่าผมกลัวหลุดแต่ความจริงแล้วมันไม่มันไม่น่าจะหลุดหรอกครับผมแค่ บังคับเอาไว้เฉยนะฮะไม่ให้มันเคลื่อน นะครับ ขันประมาณไหนก็คือให้ลูกยางมัน จมเข้าไปแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ย ร่วงแล้วเนี่ยฮะมันลำบากตรงนี้ครับ โอเคนี่ฮะยังอีกเยอะเลยยางหุ้มเพลามาอีกแล้วครับนี่ นู่นนะฮะชุดโอ้โหคันชักคันส่งเนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ค่อยๆไล่ทำนะฮะเก็บตังค์ นะครับถ้าทำเป็นชุดก็ แบบ ไม่มีฮะไม่มีสตุ้งสตังค์แบบ สี่ห้าพัน ยกชุดอะไรเงี้ยฮะค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆซื้อเปลี่ยนไปครับ เดี๋ยวอันไหนเราเปลี่ยนเองได้เราก็พยายามจะเปลี่ยนนะอันไหนเปลี่ยนเองไม่ได้เราก็พยายามเก็บ ซื้อสักชุดหนึ่งเนี้ยอย่างอย่างยางหุ้มเพลา อะไรชุดเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะซื้อเป็นชุดเนี้ยเนี่ยคันชักคันส่งนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ครับผมเนี่ยฮะ ที่เราแกะมาสภาพมันก็ เจ็ดแปดปีนะฮะนี่ ตอนนี้ก็เหมือนว่าคลิปต่อไปของผมนี่ก็ประมาณไล่เก็บช่วงล่างนะฮะตอนนี้ นะครับไล่เก็บช่วงล่างนะครับตอนนี้ก็โอเคนะเนี่ยฮะ ตอนนี้ก็คงจะแบบ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ค่อยๆทำครับ นี่ก็ การโค้งนะฮะ ก็เสียงเสริงอะไรก็จะคงจะเงียบขึ้นนะครับ ครับผมไงก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไงก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับผม ก็จะนำเสนอคลิปตอนนี้ก็ยังยังไม่มีคอนเทนต์อะไรที่มัน นั่นนะฮะก็จะมีเกี่ยวกับการทำรถของตัวเองเนี่ยนะครับ ค่อยๆเก็บอะไรไปครับ นะครับหรือใครเคยใช้รุ่นนี้อยู่ก็ดูเป็นแนวทางนะครับผม โอเคครับผมฝากช่องด้วยนะครับยังไงก็ติดตามกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ